ทำอย่างไรเมื่อไม่พบสัญญาณ โทรออกไม่ได้ พบปัญหาสัญญาณขาดขาดหายหาย สัญญาณอ่อน ไม่มีสัญญาณ สายหลุด รับสายไม่ได้ เกิดจากอะไร สามารถแจ้งปัญหาได้ผ่านช่องทางไหน ปัญหาไม่พบสัญญาณอาจเกิดจากสาเหตุดังนี้ค่ะ 1. มีผู้ใช้งานจำนวนมาก สาเหตุนี้อาจเกิดขึ้นได้ที่บริเวณที่มีผู้ใช้งานหนาแน่น เช่น งานอีเวนต์ งานคอนเสิร์ตต่างๆ หากใช้งานแพ็กเกจ 5G จะสามารถรองรับการใช้งานในพื้นที่หนาแน่นได้ดีมากขึ้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่ใช้งานด้วยนะคะ 2. ถ้าอยู่ในสถานที่ที่เป็นจุดอับสัญญาณ มีผนังหนา เป็นพื้นที่ปิด เช่น บนลิฟต์ หรืออยู่ในพาหนะที่กำลังเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว อาจทำให้ไม่พบสัญญาณได้ แนะนำเว้นช่วงการใช้บริการสักครู่ และลองใหม่อีกครั้งค่ะ หากยังพบปัญหาอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องเป็นกังวลใจนะคะ AIS อำนวยความสะดวกให้คุณ สามารถส่งเรื่องแจ้งปัญหาได้ผ่านลิงก์อุ่นใจ ตลอด 24 ชั่วโมง เพียงกดลิงก์ กรอกเบอร์ และระบุรายละเอียดปัญหา ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ลูกค้า AIS ติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นดีๆ พร้อมสมัครผ่านน้องอุ่นใจ ผู้ช่วยส่วนตัว และวิธีการใช้งานบริการด้วยตนเองจาก AIS Contact Center กดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ